เรื่องความรักยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมมาสวีทกันต่อเลยกับคู่ของเจเจกฤษณภูมิแล้วก็ต้าเหนิงกัญญาวีนะคะที่ฝ่ายชายเขาก็ยอมรับเลยล่ะค่ะว่าแฟนผมอะสวยวันสวยคืนครับ ไม่รู้ว่าคลั่งรักหรือว่าคลั่งเธอกันแน่แล้วค่ะสำหรับเจเจกฤษณภูมิที่ก็ยอมรับเลยนะคะว่าหวานใจอย่างต้าเหนิงกัญญาวีสวยวันสวยคืนจริงๆแล้วก็เหมาะสมสุดๆกับฉายาสวยกินคนค่ะงานนี้ฝ่ายหญิงก็ถึงกับเขินเลยพร้อมกับยกความดีความชอบให้กับช่างแต่งหน้านะคะที่ก็ได้เนรมิตออกมาได้ปังแบบทุกลุคส่วนรูปในโซเชียลที่ได้ลงไปเนี่ยเธอก็บอกแบบแซวๆค่ะว่าก็คัดมาแล้วทั้งนั้นละค่ะ
ชีวิตไม่หยุดค้นหาความเป็นไปได้ครับ สวยวันสวยคืน
เออ
ครับ
จากวันแรกจนถึงวันนี้ความสวยเขาเพิ่มมากขึ้นยังไงบ้างฮะ
อ่า
อุ้ย
train มาแล้ว
ปากสั่น
เออ
ครับ
อยากจะพูดอีกอย่างหนึ่ง
ปากสั่น
<laughs> อยากจะพูดอีกอย่าง แต่ว่ากล้องเยอะอาจจะเจอแค่หนูเวลาแต่งหน้าออกงานค่ะ แต่ว่าเวลาอยู่บ้านก็จะเป็นอีกแบบนึง
เออ
มันจะเป็นยังไงมันไม่ได้กินคนเหรอ
มันไม่ได้กินคน มันกินอะไร
ฮะ
เราก็ต้องคัดแล้วว่าแบบมันโอเค
ถือว่าคำชมในโลกโซเชียลมันใช้ได้กับเขาไหมสวยกินคนอย่างเงี้ย
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
ขอบคุณนะแก
ไม่เป็นไรแก
เรา